ค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับการรู้เท่าทันโลกดิจิทัลนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอะไรๆก็จะเป็นโลกออนไลน์ไปหมดเลยค่ะ เช่นการเรียน การสอน การ search ข้อมูล หรือว่าการหาข้อมูลต่างๆในโลกออนไลน์ มันคือการที่เราเนี่ยจะต้องมีทักษะต่างๆ แล้วทำไมเราถึงต้องมีการประเมินข้อมูล หรือว่าการตัดสินใจในการใช้ชีวิตเกี่ยวกับการใช้โลกออนไลน์ด้วยล่ะ มาเริ่มจากการประเมินข้อมูลก่อนเลยนะคะหนึ่งเนี่ยในโลกออนไลน์จะมีทั้งข้อมูลเท็จจริงปะปนกันไป การที่เราต้องประเมินเนี่ยเนื่องจากจะได้ ไม่ทำให้เราส่งข้อมูลผิดพลาดนะคะทุกคน และการส่งข้อมูลผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาการตัดสินใจทำไมเราถึงต้องมีทักษะในการตัดสินใจ หนึ่ง ทุกวันนี้นะคะ การสั่งของออนไลน์ หรือว่าการเสพข่าวการเมืองนะคะ เราต้องประกอบการตัดสินใจด้วยค่ะว่า เราจะ เชื่อข้อมูลนี้ดีไหม มันก็จะวนกลับไปการประเมินข้อมูลนะคะ จบการนำเสนอวิดีโอการรู้เท่าทันโลกดิจิทัลดังนี้นะคะ สวัสดีค่ะ